ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟัง ในเรื่อง ลักษณะ ของบุคคล 4 ประเภท ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นอย่างไรคือ 1. บุคคลมีกายออกไปแล้ว มีจิตยังไม่ออก 2. บุคคลมีกายยังไม่ออก มีจิตออกไปแล้ว 3. บุคคลมีกายยังไม่ออกด้วย มีจิตยังไม่ออกด้วย 4. บุคคลมีกายออกไปแล้วด้วย มีจิตออกไปแล้วด้วย ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลเป็นผู้มีกายออกไปแล้ว มีจิตยังไม่ออกไปเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและราวป่า เขาตรึกถึงกามวิตกบ้าง ตรึกถึงพยาบาทวิตกบ้าง ตรึกถึงวิหิงสาวิตกบ้าง ในเสนาสนะนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีกายออกไปแล้ว มีจิตยังไม่ออก อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลเป็นผู้มีกายยังไม่ออกไป มีจิตออกไป เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและราวป่า เขาตรึก ถึงเนกขัมมะวิตกบ้าง อัพยาปาทะวิตกบ้าง อวิหิงสาวิตกบ้าง ในที่นั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีกายยังไม่ออกไป มีจิตออกไปแล้ว อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลเป็นผู้มีกายยังไม่ออกด้วย มีจิตยังไม่ออกด้วยเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่เสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและราวป่า เขาตรึกถึงกามวิตกบ้าง ตรึกถึงพยาบาทวิตกบ้าง ตรึกถึงวิหิงสาวิตกบ้าง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีกายยังไม่ออกด้วย มีจิตยังไม่ออกด้วย อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลเป็นผู้มีกายออกไปแล้วด้วย มีจิตออกไปแล้วด้วย เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เสพเสนาสนะอันสงัด คือป่า และราวป่า เขาตรึกถึงเนกขัมมะวิตกบ้าง อัพยาปาทวิตกบ้าง อวิหิงสาวิตกบ้าง ในเสนาสนะนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีกายออกไปแล้วด้วย มีจิตออกไปแล้วด้วย อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก